เราด่าเขาใจเราก็เป็นอกุศลก็เตรียมรับผลของกรรมที่จะได้ รับต่อไปในภายภาคหน้า เวลาที่เราถูกเขาด่า ก็ได้รับผลของกรรมที่เราเคยทำไว้ในกาลก่อน บุคคลบางคนถูกด่า ก็อาศัยเหตุนั้นนั่นแหละมาเตือนตนเองว่าเราเคยได้ทำเหตุนี้ไว้ เราจึงได้รับผล ก็ ยุติ ไม่ไปด่าเขาตอบแต่บางคนบางท่านถูกด่ามาแล้วก็ยอมไม่ได้ คนอย่างเราเนี่ยทำไมให้เขาด่าฝ่ายเดียวก็ด่าคืนเขาบ้าง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ให้เราท่านทั้งหลายได้ลองพินิจพิจารณานะ บุคคลที่โกรธตอบบุคคลที่โกรธก่อนบุคคลคนนั้นเลวกว่าคนที่โกรธก่อนเสียอีก หมายความว่าถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งโกรธเรา มาด่ามาว่าเราและเราก็โกรธตอบ ไปด่าไปว่าเขา เรานี่แหละเลวกว่าเขา เพราะทำให้เสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย คนที่ด่าเราเขาก็เสียประโยชน์เพราะใจเขาเป็นอกุศล พอเราด่าตอบเขา เขาก็เสียประโยชน์เราก็เสียประโยชน์จึงชื่อว่าเรานี่เลวกว่าเขา ถ้าหากว่าเราอยากจะมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่น ระหว่างดีกว่าเขา กับเลวกว่าเขาเราก็สามารถเลือกได้ ถ้าวันนี้เราอยากจะเลวกว่าเขาเราก็ด่าตอบเขาด่ามาเราก็ด่าตอบให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครคนอย่างฉันไม่เคยยอมใครในสามโลก ด่าตอบไปเลยอ้าวก็เป็นอันว่าวันนี้เราเลวกว่าเขา แต่ถ้าเราถูกเขาด่าแล้วเรายับยั้งชั่งใจได้ไม่ด่าตอบอันนี้ก็ถือว่าเป็นความดี อาจจะไม่ได้เทียบกับคนอื่นเพราะว่าการเปรียบเทียบอาจจะเป็นเหตุให้เกิดมานะถือตัว ว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาได้ แต่อาศัยเหตุณปัจจุบันนี่แหละเป็นการสังเกตจิตใจของเรา กับ การรู้เท่าทันกับสังคมสื่อออนไลน์ต่างๆ บางครั้งบางที บุคคลที่นำข้อมูลข่าวสารลงในสื่อต่างๆ อาจหวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งนะอาจจะต้องการ ทรัพย์สินเงินทอง หรืออาจจะต้องการให้เกิดความแตกแยกหรืออาจจะต้องการให้เกิดความรู้ความเข้าใจแก่ชนทั้งหลาย นี่เราก็ต้องสังเกต ถ้าหากว่าบุคคลบางคนบางท่านต้องการ ทรัพย์สินเงินทองจากช่องทางในการทำสื่อ อาจจะไม่ได้คิดอะไรเอาข้อมูลไปถูกผิดก็ ว่าไปตามเหตุตามผลนั้นๆบางคนบางท่าน อยากจะให้พระกับโยมทะเลาะกันหรืออยากจะให้พระกับพระทะเลาะกัน ก็อาจจะมีการตัดบางช่วงบางตอนอย่างเช่นว่าพระรูปนี้อาจจะพูดอะไรก็ตามที่ มีเหตุมีผลที่เหมาะกับช่วงจังหวะเวลานั้นๆแต่ว่าเป็นบริบทที่สังคม กำลังติดตามและสังคมกำลังวิพากษ์วิจารณ์อยู่ ก็ตัดเอาบางช่วงบางตอนไปลง ไปประกบกับพระอีกรูปหนึ่งหรือกับโยมอีกท่านหนึ่ง ผลปรากฏก็คือ ภาษาสมัยนี้ก็เรียกว่าทัวร์ลงนะ ก็มีญาติโยมบ้างพระบ้างถามว่า ทัวร์มาลงที่วัดเขาสนามชัยหรือเปล่าก็เลยบอกว่าทัวร์เนี่ยขึ้นมายากเพราะว่าไม่มีที่จอดรถต้องจอดอยู่ใกล้ๆป้อมตำรวจนั่นแหละถ้ามานะถ้าทัวร์มา จอดเพราะว่ารถบัสขึ้นไม่ไหวรถทัวร์ขึ้นไม่รอดเพราะว่าทางขึ้นมาไม่สะดวกนะถ้าหากว่าใครจะขึ้นมาต้องมีสติ ถ้ามาแบบมีสติก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า ถ้าหากว่าทัวร์มาแบบมีสติก็ไม่เดือดร้อนไม่ตกเขานะไม่เป็นบาปอกุศล แต่ถ้ามาไม่ดีเนี่ยอันตราย ในวันนี้ก็จะนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเล่าเรียนมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังว่า พระเถระท่านยอมสละชีวิตของตนของตนเพื่อป้องกันการสูญหายไปของพระศาสนา ป้องกันไม่ให้พระสัทธรรมลบเลือนเสื่อมสูญไปจากโลกนี้ พระภิกษุนี้ ก็มีการช่วยกันทรงจำคำสอน ของพระองค์ไว้ เนื่องจากว่า ศาสนาพระธรรมคำสอนของพระองค์จะมีการอันตรธานหายไปตามลำดับ อาทิคมเนี่ยจะอันตรธานไปก่อนคือการบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยจะอันตรธานไปก่อน ภายหลังมา ก็ข้อประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นศีลไม่ว่าจะเป็นธุดงค์ไม่ว่าจะเป็นการเจริญสมถะวิปัสสนา ก็จะเริ่มหายไปหายไปตามลำดับ ภายหลังมาปริยัติก็จะมีการ ถูกทอดทิ้ง เนื่องจากว่าอาจจะคิดว่า ยากเกินไป ขออภัย เดินทางมาก ปัญหามันก็เลยเกิดขึ้น แต่เราทำแบบไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไร ฟังกันต่อไป เวลาที่อากาศเปลี่ยนบางทีสุขภาพร่างกายมันก็ปรับไม่ทัน เวลาที่เราได้มีการศึกษาพระปริยัติพระธรรมคำสอนโยม พระปริยัติเนี่ยจะมีการอันตรธานไปนะค่อยๆอันตรธานไป โยมลองสังเกตนะเวลาที่พระพูดภาษาบาลี มักจะมีคำว่าพระพูดอะไรไม่รู้เรื่อง และก็จะเริ่มไม่สนใจในการที่จะทรงจำบาลี ไม่เพียงแค่นั้นไม่สนใจที่จะฟังด้วย ตั้งเป็นข้อสังเกตที่เคยพูดให้ฟังหลายๆครั้ง เวลาที่เราต้องการ เรียนอะไรสักอย่างหนึ่ง <coughs> โดยเฉพาะภาษา ถ้าเกิดว่า ถ้าจะไม่ค่อยดีละ ขออภัย เกี่ยวกับเรื่องภาษา ถ้าเกิดว่าเราต้องการเรียนภาษาอะไรสักอย่างหนึ่ง แสดงว่าก่อนหน้านั้นเราฟังไม่รู้เรื่อง โดโน่เนี่ยฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องแต่แรกไหม ไม่รู้นะแต่ตอนนี้ไปอยู่อังกฤษนะ พูดแต่อังกฤษเลยทีนี้ภาษาไทยพูดน้อยกว่าอังกฤษอีก อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นล่ะเพราะอยู่ในสังคมที่เขาใช้ภาษานั้น เราก็เรียนรู้ด้วยการเข้าไปในห้องเรียนบ้างเรียนรู้โดยอาศัยการพูดคุยสนทนากับผู้คนที่เราพบเห็นบ้าง เวลาที่เราสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งให้ความสำคัญอะไรสักอย่างหนึ่งทั้งที่เราไม่รู้ในสิ่งนั้นๆเราจะพยายามเรียนพยายามที่จะทรงจำ กลับมาที่ภาษาบาลีนะ ถ้าเราเห็นว่าภาษาบาลีเป็นภาษาที่พระองค์ได้ตรัสแสดงธรรมเทศนาแก่เวไนยสัตว์ด้วยภาษานี้ และเห็นว่าภาษานี้เป็นภาษาที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ใช้ในการแสดงธรรมเทศนา เห็นความสำคัญว่าภาษานี้มีรากศัพท์มีกฎเกณฑ์ที่บ่งถึง สภาวะธรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่างโดยผ่านภาษานั้นๆเป็นภาษาที่มีรากศัพท์พอพูดภาษานี้รู้เลยว่า กำลังมุ่งหมายถึงสภาวะธรรมอะไรอะไร ฉะนั้น คนที่สั่งสมเหตุปัจจัยมาโยมพอฟังธรรมของพระองค์แล้วเนี่ยเขาจะสามารถเข้าใจด้วยภาษาของตนของตนอันนี้เป็นความพิเศษนะอย่างเช่นโยมอยู่ด้วยกันหลายคนแบบเนี้ย ถ้าหากว่าเราอยู่ในเบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาคและพระองค์ทรงทราบอัธยาศัยของเรา พระองค์จะแสดงธรรมไม่ใช่แสดงคนละวันนี้แสดงให้ โยมก็อีกภาษาหนึ่งแสดงให้อีกคนหนึ่งภาษาหนึ่งไม่นะพระองค์แสดงภาษาเดียวเลย แต่บุคคลเหล่านั้นจะเข้าใจภาษานั้นด้วยภาษาของตนของตนอันนี้เป็นอานุภาพของพระผู้มีพระภาค แต่ว่าณปัจจุบันพระเราไม่มีความสามารถแบบนั้น พูดไปก็ต้องแปล ถ้าไม่แปลก็จะทำให้ผู้ฟังไม่เข้าใจ พอฟังไม่เข้าใจบางครั้งบางทีสวดมนต์โยมฟังไม่เข้าใจเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าฟังไม่เข้าใจก็เป็นบาป อะไรจะปานนั้น ฟังไม่เข้าใจเนี่ยนะเป็นบาปลองคิดแบบทั่วๆไปเราเดินฉาก คนอินเดีย เดินผ่านคนญี่ปุ่นเดินผ่านคนไต้หวันเดินผ่านคนจีนเดินผ่านคนเขมรเดินผ่านคนอังกฤษคนอเมริกาเขาพูดภาษาของเขาเนี่ยเราฟังเขาไม่เข้าใจเนี่ยเป็นบาปไหมโยมว่า เดินผ่านไปเนี่ยคนเยอะแยะมากมายในกรุงเทพกรุงไทยในที่ไหนก็แล้วแต่เขาก็พูดภาษาของเขาของเขาพอเราได้ยินภาษาของเขาแล้วเนี่ยใจของเราเป็นบาปไหม ไม่ได้เป็นมันไม่ได้เกี่ยวกันมันอยู่ที่การมนสิการฉะนั้นเวลาที่เราฟังภาษาบาลีซึ่งเป็นภาษาที่พระเจ้าเนี่ยใช้แสดงธรรม พอฟังไม่เข้าใจจะให้เป็นบาปเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นฟังภาษาทั่วๆไปก็เป็นบาปหมดสิแล้วจะไปอยู่ตรงไหนล่ะไปอยู่คนเดียวแล้วมั้ง นี่พูดให้ฟังเฉยๆนะไม่ได้ว่าใคร ให้เราสังเกตให้มีมุมมองแบบนี้เพื่อที่จะได้วางใจได้ว่าเราจะศึกษาพระธรรมคำสอนในรูปแบบไหน โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของปริยัติสำคัญโยม มีเรื่องราวกล่าวไว้ใน เกาะศรีลังกานะตามพระปณิทวีปในคราวที่ประเทศนั้นถูกรุกรานด้วย บุคคลที่ไม่ได้นับถือพระศาสนาเขาต้องการฆ่าพระโยมพระก็ต้องหนีนะ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมีภัยใหญ่ครั้งพระเจ้าจันทาลติสสะในทวีปนี้คือในตามพระปณิทวีปหรือลังกาณปัจจุบันนะศรีลังกาณปัจจุบันนะท้าวสักกะเทวราชเนรมิตแพใหญ่แล้วแจ้งแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภัยใหญ่จักมีฝนจักไม่ตกต้องตามฤดูกาล ภิกษุทั้งหลายพากันลำบากด้วยปัจจัยสี่จักไม่สามารถเพื่อจะทรงพระปริยัติไว้ได้ นี่เทวดานะท้าวสักกะเห็นภัยเกิดขึ้น นะรู้ว่าภัยจะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยก็เห็นว่าถ้าพระลำบากด้วยปัจจัยจะไม่สามารถทรงปริยัติไว้ได้แสดงว่า ท้าวสักกะเห็นความสำคัญของพระปริยัติ พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายควรจะไปยังฝั่งโน้นรักษาชีวิตไว้โปรดขึ้นแพใหญ่นี้ไปเถิด ท่านเจ้าข้าที่นั่งบนแพนี้ไม่เพียงพอแก่ภิกษุเหล่าใด ภิกษุเหล่านั้นจงเกาะแม้ขอนไม้ไปเถิดภัยก็จักไม่มีแก่ภิกษุทั้งปวง ในการนั้นภิกษุ60รูปไปถึงฝั่งสมุทรแล้วกระทำกติกากันไว้ว่า พวกเราไม่มีกิจที่จะไปในที่นั้น พวกเราจะอยู่ในที่นี้นั่นแหละ จักรักษาพระไตรปิฎกนี่ก็เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยนะเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการที่จะรักษาพระสัทธรรมคำสอนของพระองค์ไว้รักษาอธิคมรักษาปฏิบัติหรือรักษาปริยัติ พระไตรปิฎกเนี่ยเป็นอธิคม เป็นปฏิบัติหรือเป็นปริยัติ เป็นปริยัตินะท่านเหล่านั้นรักษาปริยัติแสดงว่าพระเถระในการก่อนเห็นความสำคัญของพระปริยัติศาสนาทำไมจึงเห็นความสำคัญเพราะ พระปริยัติเนี่ยเป็นรากฐานของ ธรรมทั้งปวงหมายความว่าเป็นรากฐานแห่งปฏิบัติสัจธรรมเป็นรากฐานแห่งอธิคมสัจธรรมคือเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การปฏิบัติแก่การแทงตลอดมรรคผลนิพพาน ท่านเหล่านั้นก็กลับจากที่นั้นไปสู่ทักขิณ มลชนบท เลี้ยงชีวิตอยู่ด้วยรากเหง้าและใบไม้ก็มีกัปปิยการกไปขุดรากเหง้าและใบไม้เนี่ย หุงหรือต้มใบไม้ให้กินน่ะถ้าเป็น โยมอุไรเนี่ยต้มใบไม้กิน12 ปีเนี่ยไหวไหม ไม่ไหวนะ เพราะว่าเรามีทรัพย์พอที่จะจัดหาของกินแต่ในยุคนั้นน่ะภัยมันมาลุกราน มันไม่มีทางที่จะต้องอยู่ด้วยวิธีการอื่นฉะนั้นใบไม้เนี่ยก็ประทังชีวิตโยมลองคิดดูกินใบไม้ฉันใบไม้เนี่ยเอาใบไม้ไปต้มก็มีกัปปิยการกเอาใบไม้ไปต้มแล้วก็ถวายพระ ก็คือใครที่ฉันมังสวิรัติเนี่ยสบายเลยไม่ต้องลำบากเลยนะ แต่ว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติไงฉะนั้นมันมีภัยเกิดขึ้น เมื่อร่างกายยังพอเป็นไปได้ก็พากันนั่งกระทำการสาธยายเนี่ยพระภิกษุเหล่านั้นนะเมื่อร่างกายไปไม่ไหวย่อมพูนทรายขึ้นล้อมกองทรายเนี่ยเอาทรายมากอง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 พูนไว้แล้วก็วางศีรษะไว้ในที่เดียวกันพิจารณาปริยัติเนี่ยทรงจำกันแบบนี้โยมใช้ชีวิตในการทรงจำพระธรรมคำสอน ฉะนั้นโดยทำนองนี้ภิกษุทั้งหลายจึงทรงพระไตรปิฎก พร้อมทั้งอรรถกถาให้บริบูรณ์อยู่ได้ถึง12ปี ท่านเห็นความสำคัญของพระไตรปิฎกเห็นความสำคัญของอรรถกถาไม่ตัดทิ้งนะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย ภิกษุรูปใดก็ตามที่มีความคิดจะตัดอรรถกถาทิ้งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาท่านใดก็ตามที่มีความคิดว่าจะตัดอรรถกถาทิ้งเนี่ยลองนึกดูว่าควรหรือไม่ควรอย่างไร เมื่อภัยสงบแล้วภิกษุ700รูปไม่ทำแม้อักขระตัวหนึ่งแม้พยัญชนะตัวหนึ่งในพระไตรปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถาให้เสียหาย มาสู่เกาะนี้นั่นแหละ จากสถานที่ที่ตนไปแล้วเข้าไปสู่มันดลารามวิหารในกันละคามชนบท ภิกษุ60รูปผู้ยังเหลืออยู่ในเกาะนี้ได้ฟังข่าวการมาของพระเถระทั้งหลายคิดว่าพวกเราจะเยี่ยมพระเถระทั้งหลายไปแล้วก็สอบทานพระไตรปิฎกกับพระเถระทั้งหลายเวลาที่พระเจอกันโยมจะมาสอบทาน ทรงสิ่งที่ตนเองทรงไว้ว่าถูกผิดเป็นประการใดจะต่างจากสมัยนี้นะ จากสมัยนี้อาจจะ โพสต์ข้อความเอา เหงาเหงาก็ว่ากันสักหน่อย รับรองไม่เหงาเวลาที่บาปส่งผลนะไปเจอกันอยู่นั่นแหละอบายนะก็ไม่พบแม้อักขระตัวหนึ่งแม้พยัญชนะตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไม่เสมอกันแสดงว่าพระภิกษุ700รูปที่หนีภัยไปกับพระภิกษุ60รูปที่อยู่ในเกาะนี้เนี่ยสามารถทรงจำคำสอนในพระไตรปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถาบริบูรณ์เลยโยมไม่ผิดเพี้ยนเลย เหมือนโยมร้องเพลงเนี่ยเพลงไหนที่กำลังฮิตๆเนี่ยถ้าใครผิดคีย์ผิดโน้ตผิดคำนั้นน่ะรู้เลยว่าไอ้หมอนี่ร้องเพี้ยนไอ้หมอนี่ร้องผิดรู้เลยเพราะแต่ละคนแต่ละคนจะทรงจำมานะด้วยวิธีการของตนของตนอันนี้ก็ประมาณนั้น พระเถระทั้งหลายสนทนากันในที่นั้นว่าปริยัติเป็นมูลแห่งพระศาสนาหรือปฏิบัติเป็นมูลเรามาคุยกันเอ๊ะเนี่ยท่านปฏิบัติเนี่ยเป็นมูลของศาสนาหรือว่าปริยัติเป็นมูลคุยกันไปคุยกันมาก็มีนักปฏิบัติกับนักปริยัติเนี่ยบอกว่าปฏิบัติเป็นมูลหมายว่าปฏิบัติเนี่ยเป็นรากเหง้า อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าปริยัติเป็นรากเหง้าทั้งสองฝ่ายก็คุยกัน ตกลงว่า พระเถระในสมัยก่อนไม่ได้เอาว่าใครมากใครน้อย ใครแก่ใครอ่อนแต่ว่าหลักฐานอยู่ตรงไหน อันนั้นลองว่าให้ฟังซิท่านบอกว่าปฏิบัติเป็นรากเหง้าเป็นรากฐานของพระศาสนานี่หลักฐานอยู่ตรงไหนยกมาหน่อยยกมาอ้างหน่อยแล้วบอกเอาท่านบอกว่าพระปริยัติเป็นรากฐานของพระศาสนายกมาอ้างหน่อยไม่ได้มาถกเถียงกันเพื่อเอาแพ้เอาชนะแต่ต้องการจะให้รู้ว่าอะไรสำคัญเพื่อที่จะคงไว้รักษาไว้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่บุคคลผู้มีอัธยาศัย ปรากฏว่านักปฏิบัติก็ยกพระสูตรมาอ้างว่า สุภัททะภิกษุทั้งหลายในพระศาสนานี้พึงอยู่โดยชอบโลกไม่พึงว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลายนี่ยก มากล่าวให้ฟังนี่เห็นไหมถ้าหากว่าใครปฏิบัติธรรมนะสมควรแก่ธรรมปฏิบัติอยู่อย่างนี้นะโลกไม่พึงว่างเว้นจากพระอรหันต์แล้วก็บอกว่ามหาบพิตรพระศาสนาของพระศาสดามีปฏิบัติเป็นมูลมีการปฏิบัติเป็นสาระ เมื่อการปฏิบัติยังคงอยู่ก็ชื่อว่ายังคงอยู่ศาสนาก็ยังคงอยู่เนี่ยนักปฏิบัติเนี่ยก็ยกหลักฐานมาแบบนี้ ส่วนนักปริยัติก็ยกหลักฐานมาอ้างเหมือนกันว่า พระสูตรยังดำรงอยู่ตราบใดพระวินัยยังรุ่งเรืองอยู่ตราบใดภิกษุทั้งหลายย่อมเห็นแสงสว่างเหมือนพระอาทิตย์อุทัยอยู่ตราบนั้น เมื่อพระสูตรไม่มีและแม้พระวินัยก็หลงเลือนไป ในโลกก็จักมีแต่ความมืดเหมือนพระอาทิตย์อัสดงคต เมื่อภิกษุยังรักษาพระสูตรอยู่การปฏิบัติย่อมเป็นอันรักษาไว้ด้วยนักปราชญ์ดำรงอยู่ในการปฏิบัติย่อมไม่คลาดจากธรรมอันเกษมจากโยคะ เมื่อนักปริยัติยกหลักฐานนี้มา กล่าวชี้แจงในที่ประชุมสงฆ์ พระเถระผู้ทรงผ้าบังสุกุลพระปฏิบัติเงียบเลยโยม ได้เหตุผลที่เราทรงผ้าบังสุกุลได้เพราะมีปริยัติที่เราปฏิบัติได้จนกระทั่งกระทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้เพราะมีปริยัติ ไม่ใช่ ปฏิบัติลอยๆโดยไม่มีปริยัติเป็นแผนที่ ฉะนั้นคำของพระเถระผู้เป็นธรรมกถึกนักปริยัตินั่นแหละเชื่อถือได้ และท่านก็กล่าวอธิบายว่า เหมือนอย่างว่าในระหว่างโคผู้100ตัวหรือ 1,000 ตัวเมื่อไม่มีแม่โคผู้จะรักษาเชื้อสายเลยวงเชื้อสายก็ไม่สืบต่อกันฉันใด เมื่อภิกษุเริ่มตั้งวิปัสสนาตั้ง100ตั้ง 1,000 รูปแต่ปริยัติไม่มีชื่อว่าการแทงตลอดอริยมรรคก็ไม่มี คือไม่อยากจะเรียนนะปฏิบัติเลยเข้าป่าไปเลยนะ ดงเลยเข้าป่าเข้าดงเลยนะปฏิบัติไม่ถูกหรอกเพราะอะไรเพราะผู้ที่ไม่เรียนน่ะแล้วปฏิบัติถูกมีสองบุคคลพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระปัจเจกพุทธเจ้าอย่างเราเราเนี่ยเป็นสาวกต้องเรียนมากน้อยไม่เป็นประมาณให้เรียนพอที่จะปฏิบัติตามอัธยาศัยของตนของตนถ้าใครมีความสามารถก็ทรงจำพระไตรปิฎกไปเลยถ้าใครไม่สามารถเรียนตามที่ตนคิดว่ากรรมฐานนี้เหมาะแก่ตนและนำไปประพฤติปฏิบัติเป็นแบบนั้น อันหนึ่งเมื่อเขาจารึกอักษรไว้บนหลังแผ่นหินเพื่อให้รู้หม้อขุมทรัพย์อักษรยังทรงอยู่เพียงใดหม้อขุมทรัพย์ทั้งหลายชื่อว่ายังไม่เสื่อมหายไปเพียงนั้นฉันใด เมื่อพระปริยัติยังทรงอยู่พระศาสนาก็ชื่อว่ายังไม่อันตรธานไปฉันนั้นเหมือนกันแหละนี่ก็คือถ้าหากว่าเราเรียนปริยัติท่านก็จะมีการกล่าวไว้ว่าศีลคืออย่างไรสมาธิคืออย่างไรวิปัสสนาคืออย่างไรมรรคผลนิพพานคืออย่างไรวิธีการดำเนินไปถึง การรักษาศีลการเจริญสมาธิการเจริญวิปัสสนานั้นคืออย่างไร เมื่อมีแผนที่โอกาสที่จะได้ขุมทรัพย์ที่แผนที่นั้นชี้บ่งไว้ก็มีได้ พระธรรมวินัยนี้ก็เช่นเดียวกันมรรคผลนิพพานเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ อาศัยปริยัตินั่นแหละเหมือนเข็มทิศหรือแผนที่ชี้บอกว่าต้องเดินไปทางนี้นะก็คือต้องปฏิบัติแบบนี้ศีลต้องหมดจดสมาธิต้องหมดจดเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่ ปัญญาอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นปัจจุบันอาจจะมีพระภิกษุบางรูปบางท่านที่เป็นนักวิปัสสนาจารย์ กลัวว่าพระภิกษุในเมืองไทยเนี่ยไม่ได้ประพฤติปฏิบัติ ก็เลยบอกว่าพวกท่านมัวแต่เรียนปริยัติ อาศัยแต่คัมภีร์ บอกกล่าวสอนชนทั้งหลาย พวกท่านทำไมไม่ประพฤติปฏิบัติบ้างอย่างนี้ก็อยากจะเรียนพระเถระครูบาอาจารย์รูปนั้นๆท่านเป็นมหาปริญญาโยมเรียนธรรม9ประโยคด้วยเป็นนักวิปัสสนาจารย์ก็อยากจะให้ทราบว่าพระปริยัติเนี่ยสำคัญมาก ท่านอาจารย์อาจจะมีความรู้ความสามารถในการทรงจำบอกกล่าวสอนพุทธบริษัทก็อยากจะให้เห็นความสำคัญของปริยัติอย่าได้กล่าววาทะ ปฏิเสธปริยัติโดยกระทำให้ปริยัติที่พระเถระทั้งหลายในกาลก่อนทรงจำไว้ด้วยชีวิตเนี่ย ต้องถูกดูหมิ่นดูแคลน ในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัท ไม่อยากจะให้พระเถระที่มีความรู้โดยเฉพาะพระเถระที่เป็นวิปัสสนาจารย์เปรียญธรรม9ประโยคเป็นที่รู้จักเป็นที่นับถือของพุทธบริษัททั้งหลาย อยากจะให้ท่านอาจารย์ได้เมตตาได้มีกรุณาต่อพุทธบริษัทกล่าวบอกสอนธรรมวินัยของพระองค์ด้วยจิตที่ประกอบเมตตาจะชักชวนใครไปปฏิบัติกรรมฐานก็ให้มีเมตตา อย่าท้า อย่าท้านะขอร้องเถอะขอร้องเถอะนะเพราะว่าถ้าท้าแล้วเนี่ยเขาจะเห็นว่าเราอาจจะไม่ใช่กัลยาณมิตรของเขา อยากจะให้ท่านอาจารย์เป็นกัลยาณมิตรของผู้ที่ประสงค์จะเจริญกรรมฐานเป็นดีที่สุด นั้นในวันนี้เสียงนี้ก็อาจจะถึงท่านอาจารย์นะฮะก็ขอฝากท่านอาจารย์ไว้ว่ากัลยาณมิตรสำคัญปิโยครุภาวนีโยวัตตาจะวจนัคขโมคัมภีรัญจะกถังกตาโนจัตถาเนนิโยชเยฝากไม่ต้องแปลเพราะว่าท่านเปรียญธรรม9ประโยคเป็นนักวิปัสสนาจารย์ท่านน่าจะแปลได้ท่านน่าจะแปลได้และถ้าท่านแปลได้ ท่านก็คงจะรู้ว่าวิธีที่จะทำให้เป็นผู้น่ารัก ผู้หนักผู้น่าเคารพเป็นต้นนั้นเป็นอย่างไรงั้นก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของ ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ